เขาเขาเขียนเผื่อพี่เขามองไม่เห็นเชื่อผม เห็นหมดนะแม้ว่ามึงจะ แม้ว่าแชทมันจะไม่เด้งแต่กูเห็นหมดนะ ไม่จำเป็นต้องสแปมมันไร้สาระ ไปกี่คนแล้วอะสแปมอะสแปมเมอร์ทั้งหลายอะไปกี่คนแล้ว นับคนไม่ได้ ถ้าเกิดว่ากูไม่พูดหรือไม่ตอบเนี่ยก็รู้ไว้เลยว่ากูไม่ไม่สนใจไงเข้าใจเปล่า เคยบอกไปแล้วอะถ้ามันไม่ได้เข้าในโสตประสาทมันก็ก็ไม่จำเป็นต้องตอบแล้วป่ะ มันเสียเวลา มันเสียเวลาคนอื่นเขาเปล่า โอ้โหสี่เวทห้าไหวป่ะนะ นอกสามในสองอ่ะ รอเลย ได้เลย ตัวเดียวฮัลโหล เออสวยไปแชทเข้าไปก่อนเลย หาที่ดีๆ ขึ้นมา เปิดได้แล้วนะ ต้องตามแล้วเว้ย ตัวเดียวเองง่ายๆเลยอะนิ่มๆอะ เคี้ยวง่ายหวานกรอบเลยล่ะ โอ้ยชิวๆ เจ็บตัวนิดหน่อย เออ ฟาโร่ตัวเดียวเอง เฮ้ย โอ้โห เป๊ะ น่าจะโดนเล่นมุมแล้วล่ะแบบนี้ อยู่ด้วยกันก่อนนะเจเด็ด อย่าเพิ่งไปนะเว้ย <laughs> อยู่ด้วยกันก่อน <coughs> เออ ต้องโยกแล้วปะ ยอมโดนยิงสักนัดหนึ่งแล้วกัน เอ้ย โอเครอด regroup ดีกว่า ประโยชน์น้อยมากถ้าอยู่ตรงนี้ต่อ อุ้ยชิมันอยู่หน้าเลย โอ้ย โอ้ย กระสุนตกเลย โอลิ ค้ำต่อไปเพื่อนขอให้โชคดี รออย่าหายไปทางนี้อีกโอ้ไม่ โอ้ไม่ เหนียวเข้าอ่ะ แชทเอาไงเพื่อน โอกาสมันไม่ได้มีขนาดไม่มีบ่อยๆนะ โอ้ตายกันหมดเลย เอา ลูกท้องเพื่อน เออ ปอมค้างไปเลย สู้ยากอยู่ อันนี้ทำใจได้ แม่ง คอมแบททีดีอ่ะมันจะเอาอะไรไปสู้อะ สิ่งที่มึงจะสู้ได้ก็คือ มันได้แค่ชนอ่ะ แล้วแม่งเก่งกว่าไง ไม่แปลกที่จะดูเหมือนแพ้เจ็ดเอ็ดอ่ะ โอ้ โอ้ไม่ ยิงไปห้าพันแล้ว กูอยากรู้ damage ไอ้สี่ตัวที่เพิ่งตายไปอ่ะ ฉันอยากทราบ damage ของนายจริงๆ อย่าพี่อย่า อย่าพี่ อย่าพี่อย่าไม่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 เอ้ย เรียบร้อย ไอ้ <laughs> ทีมดีดี ว้าว อะไรครับเนี่ย โปรไฟล์สีเหลืองนี่อย่างกับมือใหม่เลย อะไรครับเนี่ย มือใหม่จัด โอ้โห ไม่เป็นไรพวกมึงก็อยู่แรงพวกนี้ไป เดี๋ยวกูขึ้นไปเอง กูจะได้ไม่ต้องเจอพวกมึง ง่ายดี พวกนายอยู่ที่นี่ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปเอง ไม่ต้องห่วง